สิ่งที่ผมร้องเรียนไปเรื่องการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาล ผิดแบบผิดสเปคมานานแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ด เดือนที่แล้ว ผมส่งข้อมูลให้ทุกอย่าง แต่ท่านไม่ทำอะไรเลย เปรียบเทียบกับคดีผมนายศรีสุวรรณจรรยาร้องเพลงวันเดียวพรุ่งนี้เช้าเรียกนายศักดามาไต่สวนแล้ว เรื่องที่ทุจริตในน้ำบาดาล ตอนนี้มีคนเข้ามาดูประชาชนเข้ามาสนใจมาดูใน TikTok ของผมเนี่ย TikTok ดรอนุรักษ์เนี่ย ห้าล้านหกแสนวิว อ้าวผมผมขุดดินผิดกฎหมายเหรอ
ตัวผมเนี่ยอนุญาตให้ขุดไม่ได้
ถ้าไม่ต้องญาติผมขุดเองแล้วผมขุดเองแล้วผมผมรับผิดชอบเองดีกว่า
ถ้าท่านขุดตำรวจก็ต้องจับท่านนะ
จับเรื่องอะไรจับเรื่องอะไรผมขุดดินครับ
ทำลายทรัพย์สินทางราชการนะท่าน
ตรงไหนมันมันไม่โดนมันไม่โดนคอนกรีตเอาวิศวกรผมชี้แจงก่อนดีกว่า
ผม
ต่อไปมันราคาถูกลงเดินหน้าตรวจสอบก็นี่ไงผมก็ทำแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมร้องไว้ว่าทำผิดแบบมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ปปชมุกดาหาร ยังไม่นัดผมไปตรวจเลยแต่ตรวจจุดแรกแล้วเห็นแล้วว่ามันผิดอีกสี่จุดยังไม่นัดไปตรวจทางปปชมุกดาหารบอกว่าเดี๋ยวจะนัดผมไปตรวจพร้อมกันอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนี้ประชาชนตรวจสอบให้แล้วส่งเข้ามาแล้วส่งมาก่อนล่วงหน้าแล้วไปขุดขุดดูเห็นท่อสีฟ้าๆก็คือไม่มีปูนเท ข้างบ่อแก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่ทันหรอกทั้งประเทศมีหลายเป็นหลายพันหลุมอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะร่วมพันพันหลุมอ่ะ ขุดมากี่ปีผิดแบบมากี่ปีล่ะเสียหายงบประมาณต่อประเทศชาติเท่าไหร่ ตอนนี้ประชาชนส่งเข้ามารู้สึกมันมีเว็บไซต์หนึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามา ประชาชนให้ความร่วมมือตรวจสอบเลยส่งเข้ามาประมาณ สามสี่สิบ แห่งแล้ว คือไปขุดดูแล้วไม่มีคอนกรีตเทลงไปหกเมตรไม่มี ผิดแบบทั้งประเทศผิดมานานแล้วด้วย ผมส่งข้อมูลให้ทุกอย่าง แต่ท่านไม่ทำอะไรเลย เปรียบเทียบกับคดีผมนายศรีสุวรรณจรรยาร้องเพลงวันเดียวพรุ่งนี้เช้าเรียกนายศักดามาไต่สวนแล้วเร็วมาก ฉะนั้นเนี่ยผมจะกลับไปดูกฎหมายที่ท่าน ถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นระเบียบการสอบสวนไต่สวนไม่ว่าจะเป็นพรบปปชปีหกหนึ่ง เขาเขียนไว้ชัด มีขั้นตอนไว้หมดมีกรอบระยะเวลาไว้ด้วยนะครับถ้าล่าช้าผมก็จะดำเนินคดีกับท่านเป็นคดีตัวอย่างเพื่อจะได้เห็นว่า สำนักงานนี้ทำงานแบบนี้นะครับผมก็ใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไปนะครับ ท่านเห็นว่าไอ้เรื่องที่ทุจริตในน้ำบาดาลเนี่ย ตอนนี้มีคนเข้ามาดูประชาชนเข้ามาสนใจมาดูใน TikTok ของผมเนี่ย TikTok ดรอนุรักษ์เนี่ย ห้าล้านหกแสนวิว เยอะมากครับ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ มีหลักฐานทั้งหมดมีการทุจริต งบประมาณหลวงเป็นพันล้านทำไมท่านไม่ทำอะไร ทำไมท่านกลับไปทำเรื่องเอ่อของนางสุวรรณีแค่แต่งตั้งลูกสาวเงินแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับฉะนั้นตรงนี้แหละจะเป็นเป็นเรื่องที่จะเปรียบเทียบให้ศาลเห็นว่าพวกท่านเลือกปฏิบัติ ใช้หน้าที่อำนาจไปในทางที่จะ เอ่อกล่าวหาคนอื่น โดยไม่ดูกฎหมาย เพื่ออะไรเพื่อสนองความตัณหาของท่านเพื่อสนองความต้องการของท่านเพื่อสนองความโกรธของท่านเหรอครับเอาสิครับไม่เป็นไร ผมจะยืนหยัดสู้กับท่าน และผมจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะครับต่อไปนี้เราจะใช้สิทธิ์กันทางศาลนะครับท่านว่ามาเขาไม่ว่าไปท่านคิดว่าท่านทำถูกก็ทำไป ผมมีสิทธิ์อะไรผมก็ดำเนินการไปนะครับฉะนั้นกรมน้ำบาดาลเนี่ย ทำผิดแบบมาทั้งประเทศมีหลักฐานไว้หมดผมเรียกร้องให้ท่าน รีบออกมา ดำเนินการให้เร็ว และก็ยังผิดอยู่ทั้งประเทศจะไปตรวจตรงไหนกับผมก็ได้ ผมยินดีไปด้วยนะครับเอาสื่อมวลชนไปด้วย ให้ทุกคนจะรู้ว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยทุจริตกันมานานและยังผิดอยู่นะครับแก้ไม่ไหวแล้วครับหลายหมื่นหลุมนะครับทั้งประเทศผิดมาหมดนะครับแล้วไปดูกัน คดีที่ ทำผิดเนี่ยของกรมน้ำบาดาลมันไม่มีอายุความหรอกครับเพราะมันเป็นการทุจริตทำผิดแบบนะครับแล้วตรวจรับกันมาได้ยังไงเบิกเงินไปได้อย่างไรตรงนี้แหละ จะช่วยให้ท่านไปตั้งกลุ่มสตองทุกจังหวัดผมเห็นด้วยดีด้วยนะครับดีด้วยดีมากด้วยครับกลุ่มสตองดีมากเลยช่วยกันส่งเบาะแสให้กับสำนักงานปปชเพื่อจะดำเนินการต่อไปดีมากผมเห็นด้วยแล้วก็ มูลนิธิผมก็จะร่วมมือกับท่าน ป้องกันปราบปรามการทุจริต นะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ท่านทำงานอย่างตรงไปตรงมา ทำงานในกรอบของกฎหมาย ไม่ใช่ใช้หน้าที่อำนาจไปในทางที่ละเมิดคนอื่นเขาไม่มีหลักฐานก็ไปชี้มูลเขาไปกล่าวหาเขาเขาทำให้เขาเสียหายสิ่งต่อไปที่จะต้องทำมูลนิธิต้องทำก็คือ อยากจะให้สำนักงานปปชเนี่ย ประกาศออกมาว่าปีหนึ่งเนี่ยท่านฟ้องข้าราชการของรัฐเนี่ยหรือนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย กี่คดีชนะกี่คดี นะครับและที่ท่านแพ้คดีเนี่ย ท่านต้องมีโครงการเยียวยาผู้ที่ท่านกล่าวหาผู้ที่ท่านฟ้องร้อง และท่านก็จะต้องกลับไปรื้อฟื้นสำนวนดูว่าทำไมถึงไปกล่าวหาเขาและทำไมถึงแพ้ในศาลก็เพราะมันไม่มีหลักฐานไงก็เพราะมันไปกล่าวหาโดยไม่ไม่ไม่ระวังไม่ดู กล่าวหาแบบหว่านแหไป เออเขาถูกชี้มูลออกจากราชการครอบครัวเขาเสียหายหมดนะครับอย่างนี้มันไม่ได้ต่อไปทำไม่ได้นะครับฉะนั้นมูลนิธิผมจะจับตาดูสำนักงานปปชของท่าน ต่อไปสวัสดีครับ
และตอนนี้ท่านสามารถส่งเรื่องร้องเรียนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมผ่านช่องทางการติดต่อเพจ Facebook มูลนิธิตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม